ทำไมเสื้อผ้ามันดูย่อยสลายยากจัง แล้วแบบเนี้ยมันจะแบบว่าเป็นมลพิษไหมในอนาคต คิดว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปีอะครับ คนเราสามารถตายแล้วเกิดใหม่ได้กี่รอบพี่อุ้ม
ประมาณสัก หกถึงเจ็ด รอบเนาะ เพราะว่าอายุไขเฉลี่ยของคนเราอะค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าปีนะคะแต่ว่า
อา
หกถึงเจ็ด รอบอันเนี้ย บางทีนะเสื้อผ้าของเราอะมันยังไม่ย่อยสลายเลยด้วยซ้ำนะคะ
อุ๊ย แต่อันนี้จริงพี่อุ้ม
อ้าวแรงไหม
จริง เพราะว่าแบบคุณลุงของโน้ตอะจะเก็บเสื้อแล้วสามารถให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานใส่ต่อได้
อืม ค่ะ
จริงๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเสื้อผ้ามันดูย่อยสลายยากจังแล้วแบบเนี้ยมันจะแบบว่าเป็นมลพิษไหมในอนาคต
โอ้โฮ เป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คิดภาพนะคะ
เออ
ถ้าสมมติว่าเสื้อผ้าเราอะ หลังจากหมดอายุการใช้งานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะมีกระบวนการในการเช่นนำไปฝังกลบลงดิน
อา
ใช่ไหมคะ เอาไปเผา แต่ว่าการไปเผาอะก็จะก่อให้เกิด
มลภาวะทางอากาศ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
แล้วอีกอันนึงอะค่ะ การฝังกลบลงดินเนี่ย ถ้าน้องตัวโน้ตรู้เนาะว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปีมันใช้เวลานานมากขยะกองเนี้ยจนรุ่น
นานมากครับ
โอ้โห หลานเหลนหลนไกลกว่านั้นอีก เขาก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
กลุ่มบริษัท Nan Yang Textile Group เราอะ จึงคิดค้นนวัตกรรมที่เรียกว่า
อืม
Redefi ค่ะ